สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้แม่น้องอดามาตามอาจารย์ปริศนาแบบด่วนๆพี่น้อง พระอาจารย์ปริศนาให้มาแล้วสองคู่ล่างอย่างเดียวเน้นๆนะคะ ออกไปรับส้มรับฟังเลยค่ะออกพระอาจารย์เพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ
เลขสูตรคำนวณมาแบบด่วนๆของพระอาจารย์ปริศนาให้แก้มือใหม่นะคะ เป็นห่วง FC นะคะงวดที่ผ่านมานี่บ่โชคดีนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พระอาจารย์ก็ให้มาแก้มือสองคู่คือเก่านะคะ เน้นหางเดียวคือเก่านะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
ฮัลโหล เจริญพรเป็นจังไดน้อ FC ไข่เข้าไปเนาะ
FC เพิ่นว่าตามคือเก่าล่ะค่ะเพิ่นว่าเลขพระอาจารย์บ่หลายคู่ ก่อนเลขจะออกมื้อหนึ่ง FC เพิ่นโอนเงินมาทำบุญกับพระอาจารย์ FC ไม่ประสงค์ออกนาม 1,000 บาทหลังจากสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวนนทิยาโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์เด้อค่ะ
ได้จ้ะ ขอให้ FC มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูก หวยทุกงวดทุกงวดเด้อ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
โอ้ยพระอาจารย์ไข่เขาก็
<laughs> เป็นคือกันเลยนะคะพระอาจารย์ไข่ทั้ง <laughs> ไข่หมดทั้ง FC
ไข้หวัดโอ้
ค่ะระวังไข้หวัดใหญ่เด้อค่ะพระอาจารย์ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดมันมาคล้ายๆกันกับโควิดค่ะ
อากาศมัน ร้อนแรงโพด
มันเดี๋ยว ร้อนเดี๋ยวหนาว อาทิตย์
ยังมันคืนเย็นยังเว้นร้อน
ค่ะปรับสภาพบ่ทัน
แม่ ไปฉีดยาว่านี่ มามื้อนี้ไข้แน่ มื้อนี้
มื้อใดมื้อวันที่2น่ะนนทิยาก็ไปเอายาอยู่โรงบาลก็ดีขึ้นแล้ว
อนามัย
ค่ะ
ไปอนามัยแล้วว่าเอายากินไปก่อน
ค่ะ
มื้อวานนี้เลยไป คลินิก ไปฉีดยา มื้อนี้ว่าสิไปอีกเขาว่ามันจ่อมือโพด เอาเว้นมื้ออื่นซะก่อน บ่เซามื้ออื่นว่าซั่น
ค่ะ
แล้วโอ้ย FC เป็นจั่งใดเนาะไข้เซาไปเนาะ
ผู้ลางคนก็ว่าโอ้หมดหลายก็ว่าบ่ยอมแพ้ล่ะได้ ไม่รู้ค่ะพระอาจารย์
มันเข้ามันหลุดอยู่แต่ว่ามัน ดันแห้งโพดงวดบางหันดันแห้งโพดดันแบบ โอ้
ค่ะ
บ่มีตัวอื่นมาจับ บ่มีตัวอื่น 4 5บ่มี5สูตรที่เอามาบ่มี5จัก
ค่ะ
มีเป็นบางสูตรมีหน่อยประมาณ10กว่าสูตร แสดงว่ามันเอาหลายผล
ค่ะ
บาดนี้ได้ลด สูตรลงมาเหลือ20 ลดสูตรหลักสิบมาตรฐานลดลงมาเหลือ20แล้วว่าก็เอาสูตรยืนไป สูตร ยืนไปยืนที่เก้าหันหลัง สูตรเทียบเหลือตัวเดียวไปยืนที่เก้าหัน เลขวันนี้เป็น คู่ขี่คือเก่า
ค่ะ
เพราะ เป็นคู่ขี่คือเก่าหลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขขี่
ค่ะ
ยืนยันว่าวันนี้ต้องเป็นหลักสิบต้องเป็นคู่ หลักหน่วยต้องเป็นขี่ หลักหน่วยน่ะ มี1กับ7ผู้ใดสิมัก1ก็ได้มัก7ก็ได้ มีสองหางคือเก่า เฮ็ดเลขนี่พยายามที่ เอามาเทียบให้มันเหลือหน่อย หน่อยหน่อยกว่าหมู่ พยายามที่เทียบให้มันเหลือลงหน่อย หลักสิบ มี2กับ4หลักสิบมี2กับ4ใครสิมัก2ก็ได้ มัก4ก็ได้แต่ว่าพระอาจารย์สิให้ตัวเดียว ให้4ตัวเดียว10วิ่ง4วิ่ง4ตัวเดียว แล้วก็จับคู่ นี่ให้71 74เน้น71กัน74กัน47ไหม74
พระอาจารย์เว้าผิดบ่ค่ะ
นะ
71 74พระอาจารย์คือบอกว่าหลักสิบนี่เป็น4แต่บ่แม่น41
7
47บ่ค่ะพระอาจารย์
47บอกผิด
41 47มันบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่
4
กำลังติดห่วงแล้ว
41 41 47
41 47เน้น41ลอง47
ค่ะ
ไปกลับพร้อมเลยสิมาบนกันแล้ว
สรุปเลขพระอาจารย์ปริศนานะคะ พระอาจารย์ปริศนา เพิ่นบอกให้วิ่งสีพี่น้อง วิ่งสี มี41กับ47นะคะ เน้น41ลอง47ไปกลับบนล่างนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องณดากับแม่นนทิยาเด้อค่ะ เพิ่นงวดนี้เพิ่นขอแก้มือเด้อจ้ะ เลขเพิ่นต้นน้อยๆพี่น้อง คัดออกมาเหลือสี่เหลือสองคู่พี่น้อง เหลือ41กับ47เด้อพี่น้อง ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ
47ตัวล็อก
ค่ะ
มีสองคู่โดดแน่นๆคือเก่าบ่หนีจากคลิปแรกไปฮอดคลิปสุดท้าย
ค่ะ ให้
เจ้าอะ
FC แก้มือใหม่แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
เป็น FC แก่มือใหม่วังหันว่าสิให้ได้เสียค่าธ.ก.ส.ทุกเม็ด เสียซึมแล้ว
ก็ยังเหลืองวดนี้งวดสุดท้ายนะคะ ธ.ก.ส.นี้ไม่เกินวันที่31มีนาค่ะ
เออ
ใช่
คันสิทันอยู่ที่ทันอยู่ทันอยู่
คันเขางวดนี้นะทันเด้อค่ะพระอาจารย์
ทันเขางวดนี้ทันอยู่ เอางวดนี้บ่ผิด บ่พลาดไล่เบิดกุหลิวต่อว่ามันสิมา แย่ไหนมุมไหนมันสิออกตัวไปจังไดไล่เบิด กูมุมแล้วคันว่าทันก็เบิดเสียชื่อแล้วล่ะ คันว่าเข้างวดนี้จบ
บ่ให้ถามหาเลยบ่ค่ะพระอาจารย์คันบ่เข้างวดนี้
ยังสถามหาตัวถามก็คือสิบ่ถึงแห่งสิเป็นหนี้สืบ โอ้ยว่าอาจารย์กับว่าจังได FC บ่ตีจักหน่อย
ค่ะ
แม่น ดี
ค่ะ
เอาสู่ต่อไปสู่ต่อไป
ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคน
สาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะ เพิ่นก็ให้แก้มือใหม่นะคะ เพิ่นก็เป็นห่วง FC คือกันนะคะหัวอกเดียวกันทั้งประเทศนะคะนนทิยาก็ จุกคือกันนะคะ เพิ่นก็เสียใจนะคะก็อยากให้ ได้กันทุกคนมันก็มีข้อผิดพลาดนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับงวดนี้ให้แก้มือใหม่คือ 41 เป็นตัวเน้นนะคะ 47 เป็นตัวรองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเน้นล่างกันบนคือเก่านะคะให้สองคู่คือเก่านะคะ พิจารณาให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะ
ของพระอาจารย์ปริศนาเด้อพี่น้อง งวดนี้ให้สองคู่นะคะแมงดาขออวยพรให้ FC ร่ำๆรวยๆถูกหวยนะคะงวดนี้ ให้สองคู่นะคะ41กับ47เน้น41นะคะลอง47ค่ะ